สวัสดีครับเพื่อนๆครับพวกผม WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ โอ้บังเอิญจริงๆ เพื่อนผมจอดรถไว้ที่ปั๊มปตทด้านข้างๆเนี่ยนะครับ แล้วเดินออกมาตอนแรกว่าจะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเสร็จแล้ว นึกไงไม่รู้เดินมา เดินซ้ายมาแล้วผมเห็นสิ่งนี้เพื่อน เห็นแมวเห็นปะ เห็นแมวประตูเบลเลอร์เลย เป็นแมวการ์ตูนเนี่ยสวยมากเลย แล้วก็มีปลาเฮ้ยผมเดินมาแล้วมีร้านขายรองเท้าอยู่ตรงนี้ นะเข้าไปผมก็งงคืออะไรมันเป็นสวนสาธารณะเพื่อนโอ้ยผมแบบ เฮ้ยทุกคนนะ ผมไม่ถูกว่ะบังเอิญมากเลยอะแล้วเนี่ย ผมเห็นเขาออกมาออกกำลังกายกันเต็มรถจอดกันเต็มไปหมดเลยนะ เออว่ะเราดูดิเป็นไง โอ้บังเอิญเมื่อกี้ผมจะหลับอยู่ในรถแล้วนะ <laughs> เลยแบบหาอะไรกินไง คือมันเริ่มจากรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวก็เลยอยากออกมาเดิน นี่มาเจอแบบนี้เพื่อน เออรถจอดเต็มเลยนะ คล้ายๆสวนลุม คล้ายๆแถวกรุงเทพเลยนะดูงี้ก่อน โอ้แจ๋วอ่ะ นี่มีปลาเห็นไหมโอ้ create ได้แจ๋วมากเพื่อนปลาดูหางปลาก่อนนี่ ดูขี้ปลานะ เห็นป่ะเป็นไม้ mosquito อ่ะไอ้ไม้เน็ตอ่ะ เออไอเดียโคตรดีเลย เออตาเป็นไฟเว้ย โอ้แจ๋วว่ะเพื่อนเดี๋ยวกัน ผมประทับใจมากเลยเห็นไหมให้ชัดๆนะเดี๋ยวซูมให้ชัดๆ เออเห็นป่ะ นี่ เดินมาทางนี้นะนี่เป็นแมวลูกแมวนะ เป็นแมวน่ารักเชียวโอ้ยแต่ไม่มันไม่ชัดว่ะกัน เออเห็นยัง ปรับเลนหน่อย เดินต่อ เนี่ยโอ้โหผมก็ พอรู้งี้ผมมาตั้งนานแล้ว เนี่ยเป็นแมวนะ สวยมากเลยเออแป๊บนึงนะ โอเคชัดละ โอเคครับก็เป็นจุดเริ่มต้นเฮ้ยเราเข้าตรงไหนวะเนี่ยมันเข้าไม่ได้ตรงนี้แล้วเข้าด้านนู้นนะครับ จะมีทางเข้าตรงไหนวะเนี่ยผมก็งงว่ะ นี่เป็นทางนู้นมากกว่ามะ เริ่มต้นนะทางเดินเขานะ ไม่รู้กี่กิโลผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูดิ เป็นสวนเป็นอะไรนะเพื่อน โอ้แจ๋วอ่ะ <laughs> ผมก็งง นี่ไงเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะ ลองดูดิเป็นยังไงนะครับ โอ้โห นี่ มีโพรงต้นไม้ด้วยนะเพื่อน ตรงนี้ผมอยากรู้ว่าของมันเข้ายังไง ผมต้องวิ่งเราต้องวนรอบนี้หรือเปล่า โอ้โหแบบ ผมตาสว่างเลยเพื่อนแบบพอเจอแบบนี้ปุ๊บโอ้โหคือเราอยากหาที่เดินนี่แบบ เออว่ะเราไม่รู้ไงว่ามีตรงนี้แล้วมันบังเอิญมากที่แบบ ผมมาเดินออกมาเพื่อหาของกินในเซเว่นในปั๊ม แล้วก็รู้สึกไงรู้ ออกมาของกินด้านซ้ายมือเนี่ยที่ว่ามีอะไร แล้วมาเจอแบบนี้พี่อันโหผมแบบ ดูนะนี่เป็นโพรง อุโมงค์ต้นไม้นะครับที่เขาทำโอ้โหแจ๋วว่ะสวย แล้วมันสายมันเย็นมากนะมัน6 โมงแล้วอ่ะ เดินไปไหนก็ไม่รู้ผมอยากไปตรงนี้มากกว่านะ มันน่าจะวนนะเพื่อนเขาน่าจะให้วนอ่ะ ลองเดินไป นะครับถือว่าเราออกกำลังกายเพราะผมกินกับนอนมาพุงยื่นหมดแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โหแจ๋วอะ ผมไม่ได้นี่หว่า ไปทางนี้เหรอ เข้าอย่างนี้เหรอ พอทุกมันเข้าไปให้บนแล้วเนาะ ที่ผมเดินขึ้นไปนี่ มีตัวอะไรร่วงมาวะ <laughs> มันเย็นแล้วอ่ะเพื่อน แต่ก็โอเค เดินก่อน ถ้าเย็นกว่านี้ผมก็ไม่ไหวเดินเหมือนกันนะ โอ้โหนี่ไง เป็นทางแยกมาทางนี้นะครับ โอ้โหสวยครับมัน ร่มรื่นมากเลยเพื่อนอ่ะมางี้ดีกว่ามั้ง นี่ นะเพราะมีแยกกันไปเป็นมุมๆนะเป็นลู่ของเขาทางวิ่งนะผม ปลีกมาอีกทางหนึ่งนะครับเป็นทาง ที่ทำด้วยไม้เนี่ยเห็นไหมเพื่อน ไม้แผ่นหนาๆสมัยก่อนบ้านผมก็ไม้เป็นแบบเนี้ย โอ้โหแจ๋วว่ะ หามันง่ายๆเลยเพื่อนแบบนี้นะ นี่ดูข้างทางก่อนตรงนี้เป็นไง เป็นสวนต้นไม้ร่มไม้ครึ้มหมดเลยเห็นไหมเพื่อน โอ้โหแจ๋วอ่ะ นี่ มันมีห้องน้ำด้วย โอ้ย โอ้สุดยอดเลยว่ะอุ้ย ตรงนี้น่ามาอาบน้ำที่นี่ โอ้แจ๋วแจ๋ว นี่แต่ยังดีเป็น รูปปั้นแกะนะครับเห็นป่ะ โอ้ สุดยอดเลยอะ นี่ไงเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน ที่ผมสนใจคือตรงนี้ มันเป็นรูปปลานะนี่นะเพื่อนโอ้โห ข้ามไปฝั่งนู้นนี่หว่า นี่ไง ไอเดียดีมากเลยว่ะ ดูนะ ความจริงเมื่อกี้ทางข้ามมาข้างนี้นะเราเดินอ้อมมาด้านนู้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเดินยังไงได้สุดมาทางนี้ก็ได้นะเมื่อกี้แต่ไม่เอานะนี่ดูปลาที่กันเดียวผมชอบมากเลย เขา เอาขวดฝาขวดมันเป็นฟันนะเห็นปะ นี่ฟันปลานะ แล้วก็เอาไม้กันยุง mosquito net นะมาให้มันครีบหลังแล้วมีขวด โอ้ไอเดียดีเนอะ เป็นงานศิลปะชั้นยอดเลยเพื่อนนี่เห็นปะ นะ แล้วมีครีบหลังเป็นแบบนี้นี่ โอ้โหเอาจากเศษขยะที่เหลือทิ้งอ่ะ เอามาทำเป็นงานศิลปะเพื่อน โอ้สวยว่ะ เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว หอมขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นี่หว่า นี่นะเดินกันมาออกกำลังกายกันได้นะ นะ ไปตรงนู้นนะ ข้างนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะเนี่ย ปั๊มปตท.อยู่ด้านนี้นะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ โอ้ยนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ดูเลยนะเพื่อน ผมไม่เคยรู้ว่า มันทะลุอะไรได้บ้าง โอ้มีคนออกกำลังกายเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โหนี่เป็นทางอีกทางนึงนะ แล้วเขาเดินอ๋อจะเดินเป็นรอบเส้น ตรงนี้นะเดี๋ยวข้ามมานี้นี่ ตรงนี้ดีกว่าไฮไลท์หนึ่งผมชอบตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะ นี่ข้ามสะพานขึ้นไป โอ้โหเป็นไงเพื่อน แจ๋วปะ นี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงสวยมากเลย อ้าวเดินต่อ นี่ดู นี่มัน สระน้ำนะอ่ะ ขอยืนนิดนึงนี่ แล้วมีเรือจอดด้วยนะครับเป็นคลองเล็กๆนะเขาทำมานะ สวยอะ ฝากนี้ดิ โหรู้งี้มาทุกวันแล้วเนี่ย นั่นเป็นฝายน้ำเพื่อนโอ้โหสวยเลยว่ะ เห็นป่ะ โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ เป็นฝายน้ำอะครับทำเป็นฝายน้ำเนาะ แล้วมีกังหันวิทน้ำแต่มันไม่ได้ใช้นะอ๋อมีคนเดินผ่านได้ด้วยเว้ย แจ๋วแจ๋วเห็นไหม นะ โห นี่ดูนะ โอ้มีคนออกกำลังกายกัน สมควรเลยนะเพื่อน สวยมากเลยตรงนี้ดูดิ บรรยากาศ เดินไหมอ่ะ เขาเดินกัน ก็น่าจะเดินนะดูดิ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะเดินไปกับเขาแล้วกันนะครับตอนนี้ให้ด้านนี้นะ นี่ด้านนี้เป็นแบบนี้นะครับ โอเคเราเคยออกมาออกกำลังกายอยู่แล้วนะเราจะไม่มีปัญหาเรื่องเดินวันนี้ได้เดินนะโอ้ดีใจว่ะ อย่างน้อยได้ ให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะครับ ได้ออกมาเดินได้ออกมา มาต้นไม้เขาปลูกกันเยอะแยะหมดเลยนะเพื่อนนะ เย็นนะ ตอนนี้เป็นห้องน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้า ต้อง แต่งชุดมาแล้ว วันนี้ไม่รู้ว่ามีตรงนี้นะ แล้วข้างๆเขาจะมีที่เครื่องออกกำลังกายริมทางให้ด้วยนะเพื่อน นี่ต้นสนดิมันปลูกต้นสนอย่างเงี้ยเพื่อน เรียงรายเลยนะต้นสนสวยหมดเลยนะ ดีป่ะ อย่างน้อยอะ ผมก็จะมาเดินนะครับ นะ ตอนนี้เวลาประมาณสัก โมงเนี่ยมีเขียนว่าสันทรายด้วยเพื่อนเห็นปะ ว่าตรงนี้มันอยู่ในเขต สันทรายนะเพื่อนนะ ตรงนี้ นะสันกันเครื่องออกกำลังกายเยอะไปหมดเลยนะเลือกเล่นเอาแล้วกันตามใจชอบ ต้นปาล์มนะด้านซ้ายมือนี้เป็นต้นปาล์มเลยนะ ได้กลิ่นต้นไม้ได้กลิ่นใบหญ้านี่ สดชื่นนะ มีไก่มันไก่อยู่ไหนมาวะ เดินตามเข้าไป มันจะเป็นอะไร นะก็ ระยะทางอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเท่าไหร่นะในรอบนี้นะ สักโลกี่โลได้ก็เราก็ไม่รู้นะอ่ะดูมุมนี้ก็สวย สวยไหม คล้ายๆสนามฟุตบอลเลยนะ เดินวิ่งทางเดียว ระยะห่างปลอดภัยจากโควิดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นซุ้มอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เปตองป่ะ เปตองจริงด้วย นะ นี่เป็นเขาเรียกเปตองกันนะเพื่อนเป็น ชมรมของเขาแหละ กีฬาของผู้สูงอายุชอบเล่นกัน นี่ เปตอง มันตำบล สันทรายหลวงเห็นไหมครับนี่ไงเปตอง แดดมันหมดไปแล้วนะครับแต่ว่า มันก็ยังมองเห็นพื้น ยังเห็นความสว่างไสวของพื้นที่อยู่นะ ด้านนี้ก็มีทางเข้าได้เนาะ สองทางแต่เราไม่รู้ไปไหนนะ เราเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ เดินมาถึงเดินมาได้รอบ ถึงรอบกว่าแล้วเพื่อนด้านนี้ก็มีคนออกกำลังกายกันเยอะนะ โอ้โห ตรงนี้มีลมนะ หมอกตรงนู้นจะมีต้นไม้มันก็ดู คือไปนิดนึงแต่นี้โอเค มีลมโชยอ่อนๆนะครับตอนนี้ เนี่ยมาเดิน ไม่ครบรอบนี่ผมก็บุญแล้วนะโอ้โหแจ๋วอะ นะ มีป้าแกรัตนา นะ โอ้โหแจ๋วอะ อย่างน้อยนะครับ วันนี้มันก็เป็นวันที่ มีคุณค่าอีกวันหนึ่งของผมนะ <laughs> คือได้มาเดินแบบนี้นะเออ ช่วงนี้เอาแค่เดินก่อนนะ ผมคงไม่วิ่งนะครับ <laughs> ไม่สามารถตอนนี้ นี่ไงอ๋อมีทาง แยกจากตรงนี้ไปเมื่อกี้ที่มีคนเห็นเดินข้ามฝายมานะ เดี๋ยวลองไปดูนะเป็นยังไงนะครับ อ๋อตกเย็นก็คนก็เริ่มเยอะๆนะ วันนี้เราไปสวนเล่นเขาไม่ได้เลยว่ะ เราจะข้ามฝายตรงนี้ไปนะเพื่อน โอ้โหแบบเขาดีไซน์มาได้สวยมากเลยนะจากด้านนู้นเป็นรอบนอกที่แบบว่ามัน อะไรอะ ที่แบบบินจากความเขียวชอุ่มของต้นไม้ตรงนี้นี่ เพื่อนดูดิ เห็นปะเมื่อกี้ที่ผมถ่ายจากมุมมา นี่คือฝายกั้นน้ำนะอันนี้น้ำเยอะอันนี้น้ำน้อยเห็นไหมเพื่อน เดี๋ยวจะเดินข้ามไปนะ โอ้ นะ นี่ครับผมมายืนตรงนี้นะครับให้ดูนะ นี่คือกังหันวิทย์น้ำนะครับ โอ้สุดยอดเลย นี่เป็นทางนี้นะเพื่อน โอเคครับมาดูนะมีคนเดินมา นี่ มาทางด้านนี้นะครับเขาเดินไปด้านนี้กัน เนี่ยก็กลับกันแล้วนะเนี่ยก็กลับกันหมดแล้ว มันเย็นมากแล้วลูก เห็นไหมนี่ครับเมื่อกี้เดินมาเมื่อกี้นี่นะครับนี่ก็เป็นลู่วิ่งของเขานะคือเดินมาทางนี้นะเดี๋ยวไปมุมนู้นเป็นตัวยูไปตรงนู้นแล้วก็ไปเข้าด้านนู้นนะ แล้วแต่ว่ากี่กิโลนะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ โอเคครับก็ รีวิวไว้เห็นแล้วกันนะว่าวันนี้ผมมาตรงนี้ด้วยความบังเอิญจริงๆบังเอิญมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่ามีตรงนี้นะ นี่นะก็ เดี๋ยวคงต้องปักหมุดไว้แล้วก็เดี๋ยวโอกาส ดีๆนะครับ จอดรถไว้แล้วก็ มาถ้าอยู่ตรงโซนบริเวณนี้ผมก็จะมาออกกำลังกายที่นี่นะ โอ้สุดยอดเลยเจ๋งจริงๆนะครับ โอเคครับคลิปนี้สั้นๆแล้วกันนะ9 นาทีกว่าแค่นี้พอแล้วกันสำหรับที่นี่นะครับ มาที่นี่ด้วยความบังเอิญจริงๆนะผมกับWOW CHANNEL ช่อง YouTube นะครับขอบคุณครับ